สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของร่างกายเรานี้แหละครับ ว่าระบบต่างๆที่ซับซ้อนเนี่ยมันทำงานเชื่อมโยงกันได้อย่างไร ลองนึกภาพตามนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรกลที่ซับซ้อนสุดๆเลย ที่มีฟันเฟืองเป็นร้อยเป็นพันชิ้นทำงานขบกันอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ ไม่มีฟันเฟืองชิ้นไหนที่หมุนอยู่ตัวเดียวได้เลยครับ ทุกอย่างต้องไปด้วยกันทั้งหมด เอาละครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูเครื่องจักรนี้กันทีละส่วนเลยนะ เริ่มตั้งแต่ว่ามันหาพลังงานมาจากไหน แล้วส่งพลังงานพวกนี้ไปทั่วร่างกายได้ยังไง ใครเป็นคนคอยสั่งการ และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้ามีฟันเฟืองสักชิ้นหนึ่งเกิดพังขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย แนวคิดหลักๆก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยมันคือหนึ่งเดียว เป็นทีมเดียวกันที่ทำงานประสานกันแบบโอ้โหน่าทึ่งมากๆครับ คือ keyword สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือคำว่าการพึ่งพาอาศัยกันนี่แหละ ไม่มีอะไรที่ทำงานเดี่ยวๆได้เลย ทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นเครือข่ายหมด ตั้งแต่ระดับเซลล์เล็กจิ๋วไปจนถึงอวัยวะใหญ่ๆ ทั่วทั้งร่างกายของเราเลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเครื่องจักรที่ว่าเนี่ยมันเอาพลังงานมาจากไหน เอาวัตถุดิบจากไหนมาใช้ อืม เรามาหาคำตอบกันครับ คำตอบแรกเลยนะครับ ก็มาจากระบบย่อยอาหารของเรานี่เอง คิดง่ายๆเลยครับว่ามันคือโรงกลั่นน้ำมันของร่างกาย มีหน้าที่เอาเชื้อเพลิง ซึ่งก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยแหละ มาแปรรูปให้กลายเป็นพลังงานที่เซลล์ต่างๆ จะเอาไปใช้ได้ แล้วไอ้กระบวนการย่อยเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสอง step หลักๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ เชิงกล ก็คือการใช้แรงบดบดเคี่ยวเคี่ยวๆให้อาหารมันเล็กลง จากนั้นก็เป็น step ที่ สอง คือเชิงเคมี อันนี้คือใช้น้ำย่อย หรือที่เรียกว่าเอนไซม์เนี่ยเข้าไปสลายพันธะเคมีของอาหารเลย แน่นอนว่างานนี้ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ มีผู้ช่วยคนสำคัญเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นตับ ตับอ่อน แต่พระเอกของงานนี้เลยก็คือลำไส้เล็กครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่สารอาหารดีๆ ทั้งหมดจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเรา แต่เดี๋ยวก่อน มีแค่เชื้อเพลิงอย่างเดียวมันยังไม่พอใช่ไหมครับ เครื่องยนต์มันต้องมีอากาศเข้าไปด้วยถึงจะจุดระเบิดได้ ร่างกายเราก็เหมือนกันเลยครับ ต้องการออกซิเจนเพื่อมาเผาไหม้พลังงาน ซึ่งนี่ก็คือหน้าที่ของระบบหายใจนั่นเอง แล้วการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นในระดับที่เล็กมากๆ มากๆ มาก ๆ ข้างในปอดเราจะมีถุงลมเล็ก ๆ ที่เรียกว่าอัลวีโอลาอยู่เป็นล้านๆถุงเลย ตรงนี้แหละครับคือจุดแลกเปลี่ยนที่ออกซิเจนจากลมหายใจเข้าจะซึมเข้าร่างกาย แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากับลมหายใจออก โอเค ตอนนี้เรามีทั้งเชื้อเพลิง มีทั้งออกซิเจนแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะส่งของสองอย่างนี้ไปให้เซลล์ทั่วร่างกายได้ยังไง แล้วระหว่างทางเนี่ยมีระบบป้องกันภัยอะไรบ้างไหม ไปดูกันต่อเลยครับ ระบบที่จะมารับหน้าที่ขนส่งก็คือ ระบบไหลเวียนเลือดครับ นึกภาพเป็นเหมือนเครือข่ายถนนซูเปอร์ไฮเวย์เลย แล้วก็มีปั๊มเลือดที่ทรงพลังที่สุด ก็คือหัวใจของเรานี่แหละครับ ที่ทำงานไม่เคยหยุดเลย วงจรของมันก็ง่าย ๆ ครับ เลือดเสียวิ่งเข้าหัวใจ หัวใจปั๊มไปฟอกที่ปอด พอได้ออกซิเจนกลายเป็นเลือดดีปุ๊บ ก็กลับมาที่หัวใจอีกรอบ แล้วหัวใจก็ปั๊มเลือดดีเนี่ยส่งไปทั่วร่างกาย วนไปแบบนี้เรื่อยๆ ครับ แล้วในเลือดเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำน้ำนะครับ มันคือทีมงานคุณภาพเลย มีทั้งเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่เป็นพนักงานส่งออกซิเจน มีเม็ดเลือดขาวที่เป็นเหมือนทหารหน่วยรบ คอยกำจัดเชื้อโรค แล้วก็มีเกล็ดเลือดที่เป็นทีมช่าง คอยซ่อมแซมเวลาเรามีแผลเลือดก็จะหยุดไหลได้ ก็เพราะเจ้าพวกนี้แหละครับ พอพูดเรื่องทหารหน่วยรบ เราก็ต้องพูดถึงระบบป้องกันตัวของเราเต็มๆเลย นั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกันครับ มันเหมือนกองทัพที่มีสองหน่วยนะ หน่วยแรกคือหน่วยป้องกันทั่วไป ไม่ว่าใครหน้าไหนบุกรุกเข้ามา หน่วยนี้จะสู้หมด เหมือนเป็นยามหน้าด่านเลย ส่วนหน่วยที่สองเนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษครับ จะคอยสร้างอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับเชื้อโรคตัวนั้นๆ โดยเฉพาะเลย โคตรฉลาดเลยครับ เอาล่ะครับ เรามีทั้งโรงงานพลังงาน ระบบขนส่ง กองทัพ ครบแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ศูนย์บัญชาการครับ ใครกันที่คอยควบคุมจัดการเรื่องทั้งหมดนี้อยู่เบื้องหลัง ผู้ควบคุมคนแรกเลยก็คือระบบประสาทครับ อันเนี้ยเปรียบเหมือนเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของร่างกายเลยนะ ส่งข้อมูลเป็นสัญญาณไฟฟ้าปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดเร็วมาก โดยมีสมองกับไขสันหลังเป็นเซิร์ฟเวอร์กลาง ที่น่าสนใจคือบางทีเวลาเจอเรื่องฉุกเฉินมากๆ อย่างเผลอไปจับของร้อน ไขสันหลังสามารถสั่งให้เราชักมือออกได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้เรื่องไปถึงสมองด้วยซ้ำเพื่อให้เราปลอดภัยได้เร็วที่สุด สุดยอดไหมล่ะครับ ถ้าบอกว่าระบบประสาทคือการส่งอีเมล ผู้ควบคุมอีกคนนึงก็คือ ระบบต่อมไร้ท่อครับ อันนี้จะเหมือนส่งจดหมายมากกว่า คือจะทำงานช้ากว่า แต่ผลของมันจะอยู่ยาวนานกว่า โดยมันจะใช้สารเคมีที่ชื่อว่าฮอร์โมนเป็นตัวส่งสาร อย่างเช่น อินซูลินที่คอยคุมน้ำตาลในเลือด หรืออะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาเวลาเราตื่นเต้นตกใจนั่นแหละครับ งานของระบบนี้เลย มีศูนย์บัญชาการ แล้วก็ต้องมีฝ่ายซ่อมบำรุงและจัดการของเสียด้วย นั่นก็คือระบบขับถ่ายครับ โดยมีไตเป็นพระเอกของงานนี้เลย ไตเนี่ยมันมีหน่วยกรองเล็กๆ เป็นล้านๆหน่วย ที่เรียกว่าหน่วยไต คอยทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำเลยครับ กรองของเสียออกจากเลือด อะไรดีๆ ก็ดูดกลับไปใช้ ส่วนของเสียก็ขับออกมาเป็นปัสสาวะ แถมยังช่วยคุมสมดุลน้ำในร่างกายเราด้วยสำคัญมากๆเลยนะคะ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันทำงานเชื่อมกันหมดเลย ซึ่งมันก็พาเรากลับมาที่ภาพแรกสุดเลยครับ ภาพของฟันเฟืองคำถามสำคัญก็คือ แล้วถ้า ถ้ามีฟันเฟืองสักตัวหนึ่งมันเกิดพังขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ต้องเข้าใจเลยก็คือมันไม่ได้พังแค่ตัวเดียวนะครับ แต่มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบแบบลูกโซ่ขึ้นมาทันที เพราะอย่างที่เราคุยกันมาตลอดว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด พอมันพังหนึ่งจุดมันก็จะลาม มันจะส่งผลกระทบไปถึงระบบอื่นๆ ด้วยแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลยครับ ลองคิดภาพตามง่าย ๆ ก็ได้ครับ สมมุติว่าไตที่เราเพิ่งคุยกันไป ที่เป็นคนคุมสมดุลน้ำเนี่ย เกิดทำงานล้มเหลวขึ้นมา คิดว่ามันจะส่งผลกระทบกับระบบไหลเวียนเลือด กับความดันโลหิตของเราขนาดไหน แค่นี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยทุกระบบมันคือทีมเดียวกันจริง ๆ แยกจากกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ